ครับ สวัสดีครับวุชิวทองคำนะครับ Account Manager จาก eBay ประเทศไทยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเอ่อเสริมสร้างความรู้เรื่องเคล็ดลับการจัดส่งสินค้าหรือ Shipping Tip บน eBay นะครับ ก่อนอื่นนะครับ การจัดส่งสินค้าบน eBay เนี่ยนะครับ มีความสำคัญมากสำหรับผู้ขายที่ขายของไปยังต่างประเทศนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องการตั้งค่า Shipping Detail ไปจนถึงเอ่อเรียนรู้เคล็ดลับเกี่ยวกับการจัดส่งสินค้านะครับ เริ่มแรกนะครับ เราจะมาทบทวนความรู้เกี่ยวกับการตั้งค่า Shipping Detail ตั้งแต่ในหน้า listing กันก่อนเลยนะครับ หลายท่านนะฮะอาจจะเห็นรูปนี้นะครับ ก็คือมันจะอยู่ในหน้า create listing ของเรา หรือว่าถ้าท่านกลับเข้าไป revise listing นะครับ ก็จะเห็นรูปนี้ในส่วนของ shipping detail มาในช่องแรกนะครับ domestic shipping เนี่ย มันคือการจัดส่งสินค้าไปยังผู้ขายที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นการที่ผู้ขายไทยจะต้องเลือกบริการ shipping เนี่ยนะครับ จะต้องเลือกเป็นการจัดส่งจากนอกสหรัฐหรือ outside ยู เอส เอ เท่านั้นนะครับ ตั้งแต่ข้อแรก domestic shipping เลือกเป็น flat rate นะครับ แล้วก็ service เลือกได้ สาม แบบ เดี๋ยวจะมีในหน้าต่อไปนะครับ ว่าเลือกอะไรบ้าง เราจะมาเจาะลึกกัน แล้วก็ข้อ สาม คือ cost ใส่ราคานะครับ ถ้าเราจะส่งฟรี ค่าส่งรวมอยู่ในค่าสินค้าแล้ว ก็ติ๊กเลือก free shipping นะครับ ข้อ สี่ offer another service อันนี้ถ้าหากว่าท่านมีรูปแบบบริการการจัดส่งที่มากกว่า หนึ่ง อันนะครับ สามารถกด add ได้ ข้อ ห้า นะครับ handling time นะครับ ก็คือระยะเวลาที่เราใช้เตรียมสินค้าก่อนจัดส่งนะครับ อันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าผู้ขายเนี่ยควรเลือกเวลาที่ทำที่เราสามารถทำได้จริง มันจะเป็นระยะเวลาตั้งแต่เราเอ่อตั้งแต่ผู้ซื้อซื้อสินค้ามาจนถึงเราเอาของไปส่งที่ขนส่งแล้วได้รับ acceptance scan นะครับ หน้าต่อไปอันนี้เป็น service ที่เราเลือกได้ของ domestic shipping นะครับ จะแบ่งเป็น สาม แบบที่เราเลือกได้นะครับ แบบแรกคือ economy shipping from outside ยู เอส ดูดีๆนะครับว่ามี from outside ยู เอส หรือเปล่า อันนี้สำคัญนะครับ มันจะเป็น สาม แบบอย่างแรกคือ economy นะครับ economy เนี่ยเป็นการขนส่งแบบประหยัด เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เราเทียบมาให้ดูนะครับว่าในประเทศไทยมีผู้ขนส่งใดบ้างที่พอจะเป็น เข้าข่าย Economy นะครับ อย่างเช่นไปรษณีย์ไทยก็จะมีบริการของ e-package เป็นการลงทะเบียนระหว่างประเทศหรือ Register นะครับที่หลายๆท่านคุ้นเคยนะครับ แล้วก็มี Airmail นะครับ อันนี้ถือเป็น Service แบบ Economy ของไปรษณีย์ไทยนะครับ อีกอันนึงคือ ดี เอช แอล e-commerce นะครับ จะเป็นบริการ Package Standard แล้วก็ Package Plus นะครับ ต่อมาเป็น Standard นะครับการจัดส่งแบบ Standard ตอนนี้น่าจะมีที่ ดี เอช แอล e-commerce นะครับ ในบริการ Parcel Direct นะครับ แล้วก็อีกอันนึง Expedited อันนี้การจัดส่งแบบรวดเร็วพิเศษนะครับ เป็น Courier Grade นะครับ ที่ไปรษณีย์ไทยจะมี อี เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็มี Courier Post นะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีบริษัทขนส่งที่เป็น Expedited อย่างเช่น FedEx Express นะครับ แล้วก็ ดี เอช แอล Express แล้วก็ ยู พี เอส นะครับ อันต่อไปนะครับเอ่อ International Shipping อันนี้สำหรับผู้ขายไทย มันหมายถึงการที่เราอ่ะส่งสินค้าไปขายประเทศอื่นๆ ทั่วโลกนอกเหนือจากอเมริกานะครับ คือผู้ซื้ออยู่นอกอเมริกาสำหรับ International Shipping นะครับ อันแรกเหมือนเดิมนะครับ ใช้ flat rate อันต่อไปนะครับ ship to ก็คือการที่เราเลือกว่าเราจะส่ง listing นี้ไปยังประเทศไหนบ้างนะครับ ถ้าเราส่งได้ทั่วโลกเราเลือก worldwide นะครับ หากเราต้องการระบุประเทศนะครับ เราเราสามารถ choose custom location ได้นะครับ อันที่ สาม นะครับ services ก็คือบริการที่เราเลือกนะครับ อันนี้สามารถเลือกได้ตามที่เราสามารถทำได้จริงเลยนะครับ cost อันนี้ก็เหมือนเดิมก็คือว่าถ้าเรามีค่าส่งเราใส่ไป แต่ว่าถ้าเราไม่มีเราถัดไปอีกนิดนึงให้ติ๊ก free shipping นะครับ อีกอันนึงนะครับคือการ exclude shipping location ก็คือการบล็อกประเทศที่เราไม่ต้องการส่งสินค้านี้ออกไปนะครับ กรณีส่วนใหญ่ถ้าเป็นประเทศที่เกิดมีปัญหาบ่อยๆ อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ ข้อ เจ็ด นะครับ item location นะครับ คือที่อยู่ที่จัดส่งสินค้าออก อันนี้ผู้ขายต้องระบุให้ตรงกันกับการที่เราส่งสินค้าออกไปนะครับ เพราะว่าถ้าหากเราระบุไม่ตรงกันแล้ว แล้วเราส่งสินค้าออกจากอีกที่หนึ่งอันนี้บางทีอาจทำให้สินค้าโดนเอาลง หรือว่าอาจจะโดนแบนเลยก็ได้นะครับ เอามาดูตัวอย่างที่ไม่ควรทำนะครับ item location เราระบุว่าปทุมธานี แต่ว่าเราส่งสินค้าออกจากประเทศจีน หรือว่าถ้าเราระบุ item location ว่าอยู่สหรัฐอเมริกา ยู เอส เอ อันนี้แต่ว่าเราใช้ carrier ที่ส่งออกจากจีนหรือว่าไทย อันนี้ก็ไม่ควรทำนะครับ อันต่อไปนะครับก็คือ shipping rate table เมื่อสักครู่นี้เราได้ดูกันแล้วนะครับว่าวิธีการกรอกแต่ละหัวข้อมีอะไรบ้าง หนึ่งในนั้นก็มีให้เราเลือก shipping rate table ด้วย ทีนี้เรามาเจาะกันที่วิธีการสร้าง shipping rate table คืออะไร shipping rate table ก็คือตารางค่าขนส่งที่เราสามารถเลือกประเทศแล้วก็เลือกค่าขนส่งได้ ในกรณีที่เรามีเอ่อเราอยากส่งหลายประเทศ แล้วก็ประเทศนั้นๆเนี่ยเรามีค่าขนส่งหลายแบบนะครับ อันนี้กรณีตัวอย่างที่เรายกมานะครับ ก็คือผู้ขายครับอยากส่งไปแคนาดา โดยที่มีค่าขนส่งพิเศษสำหรับแคนาดา แต่ว่าประเทศอื่นจะส่งฟรีนะครับ เรามาดูกันนะครับ วิธีการสร้าง shipping rate table นะครับ ตรงที่เราจะคลิกเข้าไปสร้าง shipping rate table เนี่ยครับ จะอยู่ข้างล่างตรงคำว่า flat rate ตรง international shipping จะเห็นว่าจะมีคำว่า view กับ create นะครับ ถ้าเราเคยมี rate table อยู่แล้ว เรากด view แต่ว่าถ้ายังไม่เคยมีเราต้องการสร้างใหม่เรากด create นะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็เลือกประเทศที่เราต้องการ แล้วก็ดูข้างบนว่าระบบเลือกเป็น expedited service เพราะฉะนั้นเราต้องการส่งไปยังแคนาดาด้วย expedited service เราเลือกแคนาดานะครับ แล้วมันก็จะมาที่หน้าต่อไปนะครับ หน้าต่อไปอันนี้เริ่มจากข้อแรกเนี่ยเราเเลือกไปก่อนว่าเป็นมันเป็นการสร้างตาราง international shipping นะครับ ข้อ สอง ก็คือเราตั้งชื่อสามารถตั้งชื่อตารางได้นะครับ ให้ระบุไว้ว่าเป็น shipping rate table อันนี้ อันที่เราเข้าใจนะครับ แล้วก็ข้อ สาม นะครับ มันจะเป็น service แบบ expedited เราก็เลือกถ้าเรามีนะฮะเราก็เลือกประเทศ ซึ่งเราเลือกไปแล้วเป็นแคนาดานะแล้วก็เลือกราคาใส่ราคาไปนะครับ ถ้า rate table อันนี้ถ้าเราอยากจะเพิ่มประเทศที่เรามีการส่งด่วนพิเศษ expedited แต่ว่าคนละราคากันเนี่ยเราก็กด add region ไปได้นะครับ ข้อ สี่ นะครับ economy อันนี้เราก็กำหนดค่าส่ง economy international shipping ไปว่ามีประเทศเราส่งไปประเทศไหนบ้าง ราคาเท่าไหร่ อย่างตัวอย่างเนี้ยเราบอกว่าเราส่ง economy แบบไม่คิดเงินนะครับ แล้วก็เราเลือก add region ขึ้นมา เพราะว่าเราอยากส่งแบบ e-package ไปยังแคนาดา ซึ่งเราจะมีค่าส่งนะครับ แล้วก็กดแคนาดา แล้วก็เพิ่มค่าส่งไปนะครับ พอเรียบร้อยแล้วเรากด save แล้วก็ในหน้าผู้ซื้อนะครับ ถ้าเขาเลือก listing นี้แล้วเราตั้งว่าเราสร้าง shipping rate table ไว้นะครับ อันเนี้ยเขาจะต้องเลือกก่อนว่าเเลือกที่อยู่ที่จะส่งไปก่อนว่าจะส่งไปประเทศใดนะครับ พอเขาเลือกแล้วว่าเป็นแคนาดานะฮะถ้าผู้ซื้อที่อยู่แคนาดาเขาก็จะเห็นเลยว่าอันเนี้ยเราจะส่ง สอง แบบ แบบแรกอ่ะคือแบบ Economy นะครับ แล้วก็แบบที่ สอง คือแบบ Expedited ข้อสังเกตนะครับสำหรับการสร้างตารางค่าขนส่ง Shipping Rate Table นะครับ ก็คือให้เรายึดว่าค่าขนส่งราคาเท่านี้ เราจะส่งด้วยวิธีเท่านี้ไปยังประเทศใดบ้าง อย่างเช่นเราตั้งค่าขนส่งไว้ สิบห้า บาทสำหรับ Economy Shipping นะครับ ลักษณะการขนส่งแบบนี้เราจะส่งไปยังประเทศอะไรบ้าง เราก็ติ๊กไป แต่ว่าถ้าประเทศใดที่เราจะคิดราคาอื่นนะครับ เราก็ ไม่ต้องไปติ๊กเข้ากลุ่ม สิบห้า เหรียญอันนี้นะครับ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับสำคัญอยู่ที่ว่าให้ยึดราคาค่าขนส่งเป็นหลัก แล้วก็จึงเลือกประเทศที่เราจะส่งนะครับ ต่อไปนะครับเป็นข้อควรปฏิบัติด้านการจัดส่ง เพื่อให้เรามีสุขภาพบัญชีที่ดีนะครับ ข้อแรกก็คือ การจัดส่งภายใน handling time อันนี้สำคัญมาก คือเราต้องได้รับ A scan acceptance scan จาก บริษัทผู้ขนส่งภายใน handling time ที่เราตั้งไว้ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นนะมันจะถือเป็น late shipment นะครับ ข้อสองนะครับ ควรจัดส่งแบบมี A scan และ D scan ซึ่งก็คือการจัดส่งแบบมี tracking นะครับ พูดง่ายๆ A scan ก็คือ acceptance scan ก็คือการที่ผู้ขนส่งเนี่ยครับสแกนสินค้ารับเข้าระบบ แล้ว D scan ก็คือ delivery scan ก็คือการสแกนสินค้าเมื่อไปถึงมือลูกค้าแล้วนะครับ นอกจากนี้เนี่ยฮะเราต้องอัปโหลด tracking ให้ทันภายในเวลาบ่ายสองของประเทศไทยนะครับ อันนี้มันจะมีส่วนช่วยในเรื่องการเป็น อี ที อาร์ เอส แล้วก็เรื่องอัปโหลดเปอร์เซ็นต์การอัปโหลด tracking ก็จะดีด้วยนะครับ ข้อ สาม เราต้องเช็คอยู่เสมอนะครับว่าเรามีสต็อกสินค้า เราเออเวลาผู้ซื้อซื้อมาแล้วเนี่ยเราพร้อมส่งทันที เพราะไม่อย่างนั้นถ้าเราไม่มีสินค้าเนี่ยมันจะกลายเป็นเอ่อ out of stock cancellation ตามมานะครับ ข้อ สี่ นะครับ เราเลือก shipping option ที่ถูกต้องแล้วเราทำได้จริง อย่างเมื่อตะกี้ที่อธิบายไปแล้วนะครับ ก็คือเราเลือก economy ในกรณีที่เราจะส่งแบบ economy แต่ว่าเราเลือก expedite ในกรณีที่เราจะส่งแบบ express door to door อะไรอย่างนี้นะครับ ข้อ ห้า ก็คือการบล็อกประเทศที่มักมีปัญหาในการส่ง หรือว่าเลือก service ที่ไปถึงประเทศนั้นได้จริงๆนะครับ อย่างเช่นแคนาดาเงี้ยเราเลือก a package หรือ Express เท่านั้น เพราะว่าไปรษณีย์ปลายทางประเทศแคนาดาเนี้ยปกติจะไม่มี D scan แต่ว่ามันจะมีสำหรับสอง service นี้เท่านั้นอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าออสเตรเลียเราก็ควรจัดส่งแบบ ดี เอช แอล e-commerce Package Plus หรือว่า e-package Thailand Post อันนี้ก็ส่งได้นะครับ เพราะมี D scan หรือว่าประเทศที่มีปัญหาด้านการจัดส่ง อย่างเช่น พัสดุหายบ่อย หรือว่าส่งได้ช้าไม่มี zip code อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เลือกบล็อกได้นะครับ อย่างเช่นบราซิล ชิลี เปรู หรือว่าอิสราเอลที่มีปัญหา custom บ่อยครั้งนะฮะมีผู้ขายเคย มาแจ้งกับ eBay Thailand นะครับ หรือว่าโมร็อกโก เม็กซิโก อย่างมอริเชียสอันนี้ไม่มี zip code อะไรอย่างนี้ครับ ก็ลองพิจารณาดูได้นะครับ อีกอันนึงก็คืออติดตามข่าวสารสถานการณ์บ้านเมืองนะครับว่า มีเหตุการณ์ใดที่กระทบต่อ การขนส่งระหว่างประเทศบ้าง อันนี้ก็จะช่วยแบบว่าให้เราพิจารณาบริการการจัดส่งที่ทันต่อเหตุการณ์ แล้วก็ส่งถึงมือผู้รับอย่างแน่นอนนะครับโอเคครับ ต่อไปนะครับ ตารางการเปรียบเทียบบริการขนส่งจากไทยนะครับเราจากที่เราได้ทราบกันแล้วว่า การส่งสินค้าแบบมี A scan และ D scan บน eBay เนี่ยสำคัญมากนะครับ การได้รับ A scan ภายใน handling time ได้รับ D scan ภายใน อี ดี ดี หรือ estimate delivery date เนี่ยครับ เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันว่าในแต่ละปลายทางหลักๆ ที่ผู้ขาย eBay ขายส่งออกไป มีบริการไหนของเอ่อ Service Provider ไหนบ้างที่ได้รับ A scan แล้วก็ D scan นะครับ วันนี้ที่เอามาเนี่ยนะครับปลายทางหลักๆ จะเป็นสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักรนะครับ เยอรมนี ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย แล้วก็แคนาดา จากผู้ขนส่งเออประมาณ ห้า เจ้านะครับ เริ่มจากอันแรกนะครับ Thailand Post หรือว่าไปรษณีย์ไทยนะครับเออจะมี Service อยู่ สาม แบบนะครับ อันแรกก็คือ International Register หรือว่า บริการลงทะเบียนระหว่างประเทศนะครับ ส่วนใหญ่จะได้รับ A scan D scan หมดเลย ยกเว้น ที่ออสเตรเลียและแคนาดานะครับ จะไม่ได้รับ D scan นะครับ บริการถัดมาก็คือ e-package ในปลายทางหลักนี้จะได้รับทั้ง A scan และ D scan นะครับ อันออกมาก็คืออส่งด่วน อี เอ็ม เอส นะครับ ได้รับทั้ง A scan และ D scan ในปลายทางหลักอันเลยนะครับ ถัดมาเป็นบริการของ ดี เอช แอล e-commerce นะครับ จะมีบริการ สาม ประเภทนะครับ อันแรกคือ ดี เอช แอล Package International Standard เรียกย่อๆว่า ดี เอช แอล Package Standard นะครับ อันนี้ จะเป็นการ ส่งสินค้าที่ได้รับแต่ A scan เท่านั้น ผู้ขายจะไม่ได้รับ D scan ในทุกปลายทางเลยนะครับ อันต่อมาก็คือ ดี เอช แอล Package Plus International Standard หรือว่าเรียกง่ายๆก็คือ Package Plus นะครับ Package Plus เนี่ยจะได้รับทั้ง A scan ทั้ง D scan ยกเว้นที่แคนาดานะครับ อีกอันนึงบริการที่เร็วขึ้นมาหน่อยก็คือ Parcel International Direct หรือว่า Parcel Direct นะครับ จะได้รับทั้ง A scan และ D scan แต่ว่ามีความพิเศษตรงที่จะมีแค่ สาม ปลายทาง ก็คือ สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย แล้วก็อีกปลายทางหนึ่งจะเป็นสิงคโปร์นะครับ ข้อดีของ ดี เอช แอล e-commerce ก็คือเมื่อ ท่านจะได้รับ A scan เลยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นบริการแบบ Courier Service ก็คือบริการส่งแบบด่วนพิเศษนะครับ จะมีผู้ให้บริการตั้งแต่ ดี เอช แอล Express FedEx แล้วก็ ยู พี เอส ครับ ก็อยากจะย้ำกับผู้ขายอีกนิดนึงนะครับว่าการจัดส่งแบบมี D scan ก็คือได้รับการติดตามพัสดุแบบ fully track เนี่ยนะครับตลอดขั้นตอนตั้งแต่ส่งจนถึงถึงมือผู้รับเนี่ยนะครับ มีความสำคัญแล้วก็เป็นประโยชน์กับผู้ขาย เพราะว่าจะช่วยลดปัญหา สินค้าไปไม่ถึงผู้รับนะครับลดปัญหาเคส ไอ เอ็น อาร์ หรือว่า Item Not Received นะครับอีกอีกอันนึงก็คือว่า ดีต่อสุขภาพบัญชีของผู้ขายเรื่องการประเมินต่างๆนะครับถ้าเราส่งสินค้าออกไปแบบมี tracking แล้วแต่ว่า tracking มีปัญหาเราควรทำยังไงนะครับอย่างแรกเลยที่ผู้ขายควรทำก็คือลองตรวจสอบกับ carrier นะครับว่าสินค้าล็อตเนี้ยที่ carrier ส่งไปเนี่ยมันสูญหายหรือเปล่าเพราะ tracking ไม่อัปเดตอะไรประมาณนี้นะครับเอ่ออีกอันนึงก็คือว่าลองติดต่อ carrier ว่าเอ่อมีเอกสารหรือว่าอะไรเพื่อไปเคลมประกันหรือเปล่าในกรณีที่เราอาจทำประกันไว้นะครับอีกด้านหนึ่งก็คือว่าตรวจสอบสินค้าของท่านเองว่าท่านขายของที่มีปัญหาเกี่ยวกับการขนส่งหรือเปล่าอย่างเช่นเอ่อเป็นสินค้าที่ไปรษณีย์ห้ามส่ง อย่างแบตเตอรี่หรือของเหลวอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือตรวจสอบวิธีการทำงานนะครับว่าท่านตั้งแต่การเลือก carrier ในระบบ eBay เลยว่าเลือกถูกต้องไหมสะกดถูกไหมหรือว่ากรอกเลขเอ่อ tracking ในระบบถูกเลขหรือเปล่ามีเลขตกไปหรือว่าสลับกับออเดอร์อื่นอีกอันนึงหรือเปล่านะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเราจะส่งสินค้าถูกออเดอร์หรือเปล่าส่งสลับกับลูกค้าเจ้าอื่นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับก็หวังว่านะครับเอ่อเคล็ดลับการส่งสินค้า ต่างๆที่เอ่อเอามาแชร์ให้ผู้ขายฟังเนี่ยนะครับจะมีประโยชน์กับการปรับปรุง listing รวมถึงเอ่อการดำเนินธุรกิจบน eBay ของผู้ขายทุกคนนะครับให้มีประโยชน์ทางด้านเอ่อการ บริการลูกค้ารวมถึงมีสุขภาพบัญชีที่ดีด้วยครับวันนี้ขอบคุณมากครับ